بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته มวลการสรรเสริญเป็นเอกสิทธิ์ของอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลก ผู้ทรงบันดาลสรรสร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาอย่างมีเป้าหมาย ผู้ทรงส่งศาสนทูตผู้ยิ่งใหญ่ ลงมาเพื่อเป็นผู้ปลดปล่อยมนุษย์จากความชั่วร้าย ผู้ปลดปล่อยมนุษย์จากความหลงผิด ผู้ตักเตือนมนุษย์ให้อยู่ในแนวทางอันเที่ยงตรง ขอพระองค์ทรงประสาทพรให้กับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มนุษย์ผู้ที่มีความประเสริฐ มนุษย์ผู้ที่มีความสมบูรณ์และความเพียบพร้อมด้วยกับการเสียสละอันยิ่งใหญ่ ดิฉันเด็กหญิงณัฐมนต์แก้วประกอบ จากโรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิใคร่ขอเสนอสุนทรพจน์ในหัวข้อศาสดามูฮัมหมัดกับการเผยแพร่อิสลาม ท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราอยู่อย่างมีความสุข มีศาสนาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตทุกวันนี้ได้ เป็นเพราะความเสียสละของชนรุ่นก่อน ความเสียสละของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ที่ต้องเร่ร่อนรอนแรมจากบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อที่จะนำสารที่สมบูรณ์แห่งพระผู้เป็นเจ้าสู่มวลมนุษยชาติ เพื่อที่จะให้พวกเรานั้นได้รับกับแสงสว่างแห่งสัจธรรม ท่านพี่น้องทั้งหลายคะ เป็นเวลา 23 ปีแห่งช่วงชีวิตของท่านศาสดามูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านได้เสียสละความอิ่มหนำสำราญสู่ความหิวโหย เสียสละความร่ำรวยสู่ความยากจน เสียสละความสะดวกสบายสู่ความยากลำบาก เสียสละร่างกายสู่ความเจ็บปวดและทรมาน เหตุผลเพราะอะไรหรือคะ เหตุผลเพราะว่าท่านมีความเป็นห่วงต่ออุมมะฮ์ประชาชาติของท่าน เพราะท่านเนี่ยต้องการที่จะให้พวกเราซึ่งเป็นอุมมะฮ์ของท่านอยู่รอดปลอดภัย
เขาไม่รู้หรอก
ตามแนวทางที่ถูกต้อง ตามแนวทางแห่งสันติสุข ตามแนวทางที่อัลลอฮ์ได้ทรงวางไว้ ดิฉันไม่มีความแปลกใจเลยสักนิดว่าทำไมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงได้กล่าวไว้ในอัลกุรอาน ในซูเราะห์อันอัมบิยะห์อายะที่107ว่าวะมาอันซัลนากะอิลลารอห์มะตัลลิลอาลามีน ความว่าแท้จริงเราไม่ได้ส่งเจ้ามาเพื่ออื่นใดนอกจากเป็นความเมตตาแก่ประชาชาติทั้งหลาย ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีทุกอย่าง ท่านเสียสละทุกอย่างเพื่อที่จะนำพาหลักคำสอนของอันอิสลามอันบริสุทธิ์จากพระผู้เป็นเจ้าสู่มวลมนุษยชาติ เพื่อที่จะให้พวกเราได้อยู่กันอย่างสันติสุข กี่ครั้งแล้วคะ ที่ท่านต้องอดทนจากความหิวโหย เพื่อที่จะนำพาหลักธรรมแห่งอัลอิสลามมาให้แก่เรา ท่านต้องอดทนจากการบอยคอต อดทนจากการต่อต้านของชาวเมืองกุเรชเป็นเวลานานหลายปี เพื่อที่จะให้ท่านเลิกเผยแผ่ศาสนา ท่านต้องอพยพออกจากบ้านเกิดเมืองนอน อดทนต่อความร้อนแสนร้อนกลางทะเลทราย ทรมานแสนทรมานกับความหิว ท่านต้องอดทนจากความเจ็บปวดจากการกระทำของชาวเมืองตออีฟที่ท่านไปยื่นความปรารถนาดีให้ ท่านย่างกายเข้าเมืองนี้ด้วยความปรารถนาดีอย่างแรงกล้า กับการแต่งกายด้วยชุดที่ขาวสะอาด เพื่อที่จะให้พวกเขานั้นได้รับกับสัจธรรมแห่งอัลอิสลาม แต่สิ่งที่ท่านได้รับ กลับเป็นการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับการที่ให้ชาวเมืองตออีฟนั้นต่อต้านอย่างหนักหน่วง ท่านถูกขับไสไล่ส่งอย่างไม่มีเกียรติ ได้ถูกเด็กนำหินไล่ปาไล่ขว้างอย่างไร้ศักดิ์ศรี ท่านกลับออกจากเมืองแทบจะเอาชีวิตไม่รอด เสื้อผ้าที่ขาวสะอาดเมื่อตอนแรกเข้ากลับแดงไปด้วยเลือดตั้งแต่หัวจนปลายเท้า ท่านพี่น้องทั้งหลายคะ ท่านนบีทำอะไรเป็นการตอบแทนพวกเขาหรือ ท่านมีโอกาสที่จะให้มาลาอิกะห์ที่พิทักษ์ขุนเขาพลิกแผ่นดินชั่วพริบตาเพื่อทำลายล้างพวกเขา แต่ท่านไม่ปรารถนาให้เป็นเช่นนั้น ท่านยกมือทั้งสองของท่านขึ้นพลางกล่าวว่ามันเป็นความอ่อนแอของท่านเองที่ท่านไม่สามารถเผยแผ่อันอิสลามให้กับพวกเขาเหล่านั้นได้ และยังไม่พอ ท่านยังขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอให้พระองค์ทรงอภัยโทษให้กับชาวเมืองตออีฟอีกต่างหาก เหมาะสมแล้ว ที่ท่านสมควรเป็นบุคคลที่เราควรยกย่อง เป็นมหาบุรุษผู้ซึ่งเปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตา เหมาะสมแล้วที่ท่านจะได้รับการนึกถึงอยู่ตลอดเวลา ท่านมีความพยายามในทุกด้าน เพื่อที่จะทำให้อุมมัตของท่านได้นำแบบอย่างที่ดีจากท่านมาเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิต ท่านพี่น้องทั้งหลายคะ ขอให้ดิฉันและท่านได้นำตัวอย่างที่ดีจากท่าน ศาสดามูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาเป็นแบบอย่างในแผนการดำเนินชีวิตเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานในซูเราะห์อัลอาซาบอายะห์ที่21ว่าละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์ความว่าแน่นอนในรอซูลของอัลลอฮ์มีแบบฉบับอันดีงามสำหรับพวกเจ้าแล้ว ไม่สูญเปล่าหรอกค่ะท่านนบี วันนี้พวกเราได้รับความจริงจากธรรมนำที่ท่านนำมาให้แล้ว ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทั้งหลายคะ มีหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ทิ้งให้เป็นมรดกแก่เราในพิธีฮัจญ์อำลาว่าตะรอกตูฟีกุมมาอันตะมักซักตุมบีมาลันตะดุลลูกิตาบัลลอฮีวะซุนนะตี ความว่า เราได้ทิ้งสองสิ่งไว้ หากผู้ใดยึดมั่นและปฏิบัติจะไม่หลงทาง สองสิ่งนี้คืออัลกุรอานและซุนนะห์ของฉัน 1,400 กว่าปีที่ท่านได้จากเราไป ท่านได้มอบสิ่งที่เป็นประโยชน์ไว้ให้เราอย่างมากมาย ถึงแม้ว่าวันนี้ท่านจะจากเราไปนานหลายศตวรรษ แต่แบบอย่างและคำสอนของท่านยังตราตรึงอยู่ในใจของเราไม่เสื่อมคลาย ดิฉันเยาวชนผู้กำลังศึกษาสุนนะห์ต่างๆของท่านอยู่ ขอตั้งมั่นและให้สัตย์ปฏิญาณว่าจะสืบทอดเจตนารมณ์และจะเป็นอุมมะห์ที่งดงามของท่านสืบไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์